คลิปนี้ก็อยู่กับบนอัวครัวคลังเซรามิกเด้อจ้า โอ้ยห่างหายไปโดนก็มีคนทักเข้ามาถามข่าวคราวผู้บ่าวคลังเซรามิกเนาะ ไปจั่งใดมาจั่งใดน้อ ข้อยคือบ่เห็นถ่ายลงจักเที่ยว่าซั้น โอ้โอ้ก่อนอื่นก็ขอเกาะติดสถานการณ์เงินดิจิทัลก่อนเด้อพี่น้อง อันผู้ใดเงินหมื่นน่ะเพิ่นก็พากันมาเบิกไปเบิดแล้วล่ะจ้า ตอนนี้ก็เปิดรับลงทะเบียนสำหรับคนที่บ่มีสมาร์ทโฟนอยู่เด้อ อันจั่งแม่นข้อยยากนำเพิ่นคักซะ อารมณ์แบบว่าสะออนหั้นน่ะนะ ก็อยากสิความทางไปบอกเพิ่นอยู่ว่าได้เงินแล้วก็มาซื้อกระเบื้องให้แหน่เด้อจ้า บาดนี้ก็ตัดภาพมาเบิ่งบรรยากาศภายในร้านเด้อจ้า เปิดออฟฟิศมามื้อนี้จั่งใดล่ะน้ำท่วมออฟฟิศเป่งๆอยู่พี่น้อง บ่แม่นหยังดอก มื้อวานข้อยกดละลายน้ำแข็งไว้น่ะนะ ตู้เย็นจนว่าสิปิดบ่ได้แหมน้ำแข็งหลายหลาย ตู้เย็นนี่ก็สิเป็นตู้เย็นพันปีเนาะจ้า เป็นหยังคือเอิ้นว่าตู้เย็นพันปีว่าติ โอ้ยมันบ่พ้อน้ำจักเที่ยพี่น้องเอ้ย จากนั้นวิญญาณแม่บ้านก็เข้าเข้าสิงข่อยซั้นตั่วบาดนี้ ข้อยก็ทำการล้างตู้เย็น ตู้เย็นก็สิเป็นอุปกรณ์สำนักงานอย่างหนึ่งเนาะจ้า ผู้ใดมีหยังก็สิมาแช่ไว้นี่เบิด แม้กระทั่งยารักษาโรค <laughs> กับผู้บ่าวคลังเซรามิกนั่นล่ะจ้า เพิ่นเป็นผู้ยกออกมาให้ ยกมาแล้วแล้วข้อยนี่ล่ะเป็นผู้ล้าง เอาไว้ท่าแช่อาหอกอาหารเนาะ ผู้ใดได้หยังมา ยามเช้าก็เอามาแช่ไว้ ไว้ท่ากินสวย บักฮอกบักฮุ่งบักนาว บักเขือเคีย โอ้ย สำบับปีพี่น้องเอ้ย ห่าลางเที่ยแช่จนลืมคาวก็มีจ้า บ่ได้กิน เน่าถิ้มซื่อๆ จากนั้นก็มาทำการล้างถังล้างถ้วยล้างชามไว้ ถังนี้ก็สิเป็นถังแช่น้ำไว้ท่าใช้เด้อจ้า อุปกรณ์เครื่องครัวอิหยังมีพร้อมเลย เรากินข้าวกินน้ำแล้วแล้วเราก็ล้างถ้วยล้างชามไว้ อารมณ์แบบว่าคืออยู่เรือนเจ้าของล่ะพี่น้อง แนวใดสกปรกแนวใดบ่ดีเราก็ล้างกะเซอะเนาะจ้า ระหว่างนี้ผู้บ่าวคลังเซรามิกเพิ่นก็อยู่ทางหลังร้านพู้นเด้อ บ่ได้ไปถ่ายให้เบิ่งดอก เพิ่นพากันถางหญ้าอยู่ เช้าเช้านี้ก็ยังบ่มีลูกค้าเนาะจ้า เราก็หาเฮ็ดงานบ้านไปก่อน จากนั้นก็มาเก็บของใส่ตู้เย็น เก็บแล้วแล้วก็ให้ผู้บ่าวคลังเซรามิกล่ะจ้ายกเข้าไปไว้ในออฟฟิศคือเก่า ภารกิจต่อจากนี้ก็หาหุงหาอาหารไว้พี่น้อง หุงข้าวเจ้าจ้า ก็เว้ากันไว้แล้วล่ะว่าว่าสิเฮ็ดอิหยังกินเที่ยง เมนูของเรามื้อนี้ก็สิมีตำบักหุ่งกับต้มปลานิลเด้อพี่น้อง ก็ระหว่างที่บ่มีลูกค้าเนาะจ้าก็ฟ้าวเฮ็ดแนวอยากแนวกินไว้ มื้อนี้แอเรียเพิ่นก็สิมากินข้าวนำเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ไปหาซื้อปลาซื้อแนวอยากแนวกินอยู่จ้า นี่ล่ะเด้อมีนายดีมันก็ดีจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ดูแลลูกน้องหาแนวอยากแนวกินมาสู่กิน โอ้ย จั่งแม่นเลาดีคักซะ ระหว่างที่พากอยู่นี่ปลาก็มาฮอดพอดีจ้า น้ำก็ได้ต้มไว้เดือดแล้วล่ะวะ หน้าที่ของข้อยก็คือหุงข้าวล่ะพี่น้อง ต้มปลาบ่แม่นหน้าที่ข้อยเด้อ นี่ล่ะจ้าโสมหน้าผู้ต้มปลาสู่กิน ใส่อิหยังแหน่บุจั่งแม่นแซ่บคักซะ ต้มแล้วแล้วก็มาหาฝานบักหุ่งเด้อ ข้อยก็สิเป็นมือฝานบักหุ่งนั่นล่ะ พู้นล่ะจ้าแนวอยากแนวกินได้มา นี่ก็จะเป็นมือตำพี่น้อง จักว่าใส่อิหยังแหน่ แซ่บแซ่บ แต่ว่าเอ๊ะ ผงชูรสคือยังน้อยแท้วะ อย่าเฟิ่มเด้อพี่น้อง ข้อยขอตัวไปซื้อผงชูรสจักคราวก่อนเด้อ ส่ำนี้มันบ่พอดอกจ้า <laughs>